มีรางวัลนำจับจำนวน สามหมื่น บาท เพื่อไม่ให้ชายดังกล่าวได้ไปก่อเหตุที่อื่นอีก ผู้ชายในภาพดังกล่าว เข้ามาร่วมงานทอดผ้าป่าวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน ของ Luangta Maha Boowa ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานที่เจดีย์มหามงคลบัว ได้ทำทีเข้ามาร่วมงานเสมือนผู้จัดงาน นั่งหน้าพานเงินตลอดเวลา พอผู้จัดงานได้นับเงินและส่งเงินมอบไปแล้ว ได้มาขอถุงเงินที่ส่งมอบไป แจ้งว่าจะแก้ไขยอดเงิน และเอาเงินในกระเป๋าไป หนึ่งแสน บาท ในคลิปวิดีโอวินาทีที่ สี่สิบห้า จะเห็นหยิบเงินจากถุงเข้ากระเป๋าตัวเองแล้วเดินออกไป ยอดเงินสดจริง สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ผู้ชายดังกล่าวได้มีการแก้ไขยอดเงินใส่กระเป๋าใบใหม่ ผู้ใดพบเบาะแสโปรดแจ้งมาทางมูลนิธิเสียงธรรมเพื่อประชาชน โทร ศูนย์ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ มีรางวัลนำจับจำนวน สามหมื่น บาท เพื่อไม่ให้ชายดังกล่าวได้ไปก่อเหตุที่อื่นอีกต่อไปนะครับดูอายุประมาณ สามสิบ กว่าปี ลักษณะเป็นคนที่ทาเล็บ ทาเล็บสีดำๆ คล้ายๆกระเทย สังเกตได้นะครับ ทาเล็บสีดำๆ ใครพบเจอเบาะแสหรืออยู่ใกล้บ้านใคร กรุณาแจ้งมาที่มูลนิธิเสียงธรรมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผู้ใดพบเบาะแสโปรดแจ้งมาทางมูลนิธิเสียงธรรมเพื่อประชาชน โทร ศูนย์ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ มีรางวัลนำจับจำนวน สามหมื่น บาท เพื่อไม่ให้ชายดังกล่าวได้ไปก่อเหตุที่อื่นอีกต่อไปนะครับ